ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณมนคะราคาทองคำล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม เหรียญด้วยกันนะคะ เกิดอะไรขึ้นคะตอนก่อนอื่นต้องถามเรื่องนี้ก่อนค่ะ
ค่ะ วันนี้ราคาทองคำเองมีการดีดตัวขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าโดยรวมยังไม่สามารถผ่านระดับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะคะ แล้วก็ราคาทองคำเองเนี่ยร่วงลงมาตั้งแต่ช่วงวันศุกร์หลังจากที่มีการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรออกมานะคะ ซึ่งถือว่าดีกว่าที่คาดไว้ค่อนข้างมากทีเดียวนะคะ เลยทำให้ ตัว commodity หลายๆตัวเนี่ยมีการปรับตัวลดลง ทองคำเองก็เป็นหนึ่งในสินทรัพย์ที่มีการปรับตัวลดลงตามด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ประกอบกับในสัปดาห์นี้จะมีผลการเลือกตั้งนะคะ
ค่ะ
ก็คือจะเริ่มมีการเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้ แล้วก็ผลเราน่าจะทราบกันในวันพุธเวลาประเทศไทยนะคะ ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า นักลงทุนเองอาจจะต้องมาดูว่า ประธานาธิบดีจะเป็นท่านไหนนะคะ ซึ่งก็จะค่อนข้างส่งผลเกี่ยวกับนโยบายการเงินโดยรวมของประเทศสหรัฐเองนะคะ ซึ่งก็น่าจะส่งผลกับการปรับตัวลดลง หรือว่าการปรับตัวเพิ่มขึ้นของราคาทองคำก็จะต้องมาดูกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะไม่ว่าจะเป็นฝั่งโอบามาหรือว่ารอมนีย์เนี่ยนะคะถ้าหากว่าเกิดทางใดทางหนึ่งคุณมนประมาณการว่ามันจะมีผลต่อราคาทองคำในด้านไหนบ้างอะคะ
ค่ะ
ค่ะคือเรามองว่าถ้าเป็นฝั่งประธานาธิบดีคนเดิมนะคะก็น่าจะส่งผลให้ราคาทองคำมีโอกาสในการปรับตัวเพิ่มขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าในเรื่องของนโยบายการเงินแล้วเรามองว่าน่าจะยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมากนัก ในเรื่องของนโยบายก็ยังเป็นการอัดฉีดสภาพคล่องนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นฝั่งอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นฝั่งตรงกันข้ามฝั่งรอมนี่เอง น่าจะส่งผลทำให้ราคาทองคำยิ่งกดดันปรับตัวลดลงนะ เพราะว่านักลงทุนเองก็จะมีการกังวลว่าต่อไปในอนาคตจะมีการโดนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของนโยบายการเงินหรือเปล่า หรือว่าอาจจะมีมาตรการในเรื่องของนโยบายรัดเข็มขัดขึ้นมา ซึ่งก็จะส่งผลในการปรับตัวลดลงในระยะสั้นของราคาทองคำ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเรามองในระยะยาวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนที่ได้ออกมา ก็ในระยะยาวราคาทองคำเองยังมีโอกาสในการปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะคุณมนคะกว่าเราจะทราบผลนะคะก็ประมาณวันพุธนะคะที่จะถึงนี้ดังนั้นเนี่ยพรุ่งนี้ยังมีเวลาอีกหนึ่งวัน
ค่ะ
คุณมนมองทิศทางทองคำว่าจะแกว่งอยู่ในกรอบประมาณเท่าไหร่คะ
ค่ะ ตอนนี้เองนะคะ คือถ้าราคาทองคำยังไม่สามารถผ่านแนว หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ เหรียญไปได้
ค่ะ
การย่อตัวยังมีอยู่นะคะ ก็คือว่าโดยที่แนวรับแรกเนี่ยจะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าทะลุ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ขึ้นไปได้น่าจะไปแตะที่แนวต้านระดับไหนคะ
อาจจะมีการขึ้นไปเทสที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ แต่ว่าโดยรวมจะต้องรอดูกันอีกครั้งนึงว่าที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จะสามารถผ่านไปได้ไหม เพราะว่าโดยรวมในช่วงนี้เองเนี่ยจะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าจะมีแรงดีดตัวของราคาทองคำนะคะ แต่แรงซื้อยังมีไม่มากนักนะคะ โดยรวมเนี่ยราคาทองคำเองยังมีโอกาสในการย่อลงต่อเนื่องค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้นะคะถือว่ามีประเด็นในเรื่องของกรีซเข้ามาเหมือนกันนะคะ ในค่ำคืนวันนี้ที่ตลาดต่างประเทศนั้นจับตากันว่าการขอรับเงินช่วยเหลือรอบใหม่ของกรีซนั้นจะมีขึ้นจะผ่านไปได้หรือไม่ อันนี้เราประเมินว่ามันจะมีผลต่อทองคำยังไงบ้างคะ
ค่ะก็จะส่งผลกดดันในเรื่องของราคาทองคำด้วยเช่นกันนะเพราะว่าถ้าสุดท้ายแล้วยังหาทางคลี่คลายในเรื่องของนโยบายของทางกรีซไม่ได้เองค่าเงินยูโรเองน่าจะมีการปรับตัวลดลงนะคะก็คือกดดันค่าเงินยูโรให้มีการปรับตัวลดลงราคาทองคำเองก็เช่นเดียวกันนะคะก็มีโอกาสที่จะมีการปรับตัวลดลงด้วยเช่นกันโดยในฝั่งของยูโรเองนะคะเราจะต้องติดตามการประชุมในวันพฤหัสที่จะมีถึงนี้นะคะก็คือจะมีการประชุมของฝั่งยุโรปเองแล้วก็มีการแถลงการของทาง
ค่ะ
อี ซี บี ค่ะ
ค่ะ โดยรวมในสัปดาห์นี้คุณมนมองว่าทิศทางทองคำน่าจะไปในด้านไหนคะ
คือโดยรวมเรามองว่าโอกาสในการที่จะปรับตัวลดลงของราคาทองคำยังมีอยู่นะคะ
ค่ะ
โดยที่แนวรับแรกเนี่ยเรายังให้อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้านักลงทุนที่ถือครองทองคำอยู่ในราคาระดับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อาจจะค่อนข้างสูงนิดนึงขึ้นไปเนี่ยนะคะ เขาควรที่จะจะต้องระวังในระดับราคาที่ประมาณเท่าไหร่คะ
คือตอนนี้เรามองว่าโอกาสที่ราคาทองคำจะปรับตัวลงต่อมีค่อนข้างมากทีเดียวนะคะเพราะว่าโดยรวมเนี่ยราคาทองคำในสัปดาห์ที่แล้วหลุดแนวที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญลงมาแล้วนะคะแล้วก็ถ้าในช่วงประมาณ สี่สัปดาห์ถือว่าเป็นการปรับตัวลดลงมาสี่สัปดาห์ต่อเนื่องนะคะหรือว่าถ้าเรามองเป็นราคาทองคำที่เคยทำสูงสุดไว้ในปีนี้ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด เหรียญย่อลงมาถึงปัจจุบันเนี่ยมีถือว่ามีการปรับตัวลดลงมาถึงระดับประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้ขอสอบถามเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของปัจจัยเศรษฐกิจค่ะ เพราะว่าในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมีการเลือกตั้งผู้นำของประเทศจีนเหมือนกัน มีความคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนนะคะ อันนี้ถือว่ามันมีผลต่อราคาทองคำมากน้อยเพียงใดคะ
ค่ะมีผลกับราคาทองคำเหมือนกันนะคะแต่ว่าอาจจะถือว่าเป็นในแง่ของทางอ้อมแต่ว่าโดยรวมเนี่ยในช่วงนี้ที่ผ่านมาถ้าเราสังเกตดูว่าทุกครั้งที่ตัวเลขของทางเศรษฐกิจจีนมีการประกาศออกมาแล้วออกมาในแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะก็จะส่งผลผลักดันทำให้ในสินทรัพย์ในการลงทุนเองไม่ว่าจะเป็นทองคำเองมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยแต่ว่าถ้าตัวเลขของทางจีนเองออกมาติดลบนะคะก็จะส่งผลกับราคาทองคำอาจจะมีการปรับตัวลดลงแต่โดยรวมในสัปดาห์นี้นะคะก็คือว่าข่าวของทางการลงทุนทองคำเองยังให้น้ำหนักไปในเรื่องของการเลือกตั้ง
ค่ะ
แล้วก็ผลการประชุมของฝั่งยุโรปมากกว่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณมน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ นักลงทุนคงต้องใจเย็นๆกันนิดนึงนะสำหรับคนที่เตรียมจะเข้าไปช้อนซื้อนะคะย้ำอีกครั้งค่ะ
อืม